สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมาร เป็นพระราชโอรสลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุ่ม ณ พระบรมมหาราชวัง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ชาววังออกพระนามโดยลำร้องว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร หรือเสด็จพระองค์ดิศ พระองค์ได้รับพระราชทานพระนามจากพระบิดาในวันสมโภชเดือนและขึ้นพระอูฐโดยมีรายละเอียดว่า สมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าแผ่นดินสยามผู้พระบิดา ขอตั้งนามกุมารบุตรที่เกิดแต่ชุ่มเล็กเป็นมารดานั้น และซึ่งคลอดในวันเสาร์แรมเก้าค่ำเดือนเจ็ด ปีจอจัตวาศกนั้นว่าดังนี้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมาร นาคนามขอจงเจริญชนมายุ วรรณะ สุข พละ ปฏิภาณ สรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคลทุกประการ สิ้นกาลนานต่อไปเทอญ โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำเอานามของพระยาอัพพันติกามาตย์ หรือดิศ โรจนดิษฐ์ ผู้ซึ่งเป็นบิดาของเจ้าจอมมารดาชุ่มมาตั้งพระราชทาน เนื่องจากทรงพระราชดำริว่าท่านเป็นคนซื่อตรง เจ้าจอมมารดาชุ่มยังเป็นน้องสาวของเจ้าจอมมารดาเที่ยง และเจ้าจอมช้อยในรัชกาลที่สี่ และยังเป็นพี่สาวต่างมารดาของเจ้าจอมมารดาทับทิม และเจ้าจอมมารดาแสในรัชกาลที่ห้า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ทรงศึกษาเบื้องต้นในสำนักของคุณแสงและคุณปาน ราชินีกูลในพระบรมมหาราชวัง วิชาภาษาบาลีทรงร่ำเรียนในสำนักพระยาปริยัติธรรมธาดา และหลวงธรรมานุวัตรจำนง ภาษาอังกฤษทรงศึกษาในโรงเรียนหลวง ผู้เป็นอาจารย์คือนายฟรานซิส ยอร์ช แพทเทอร์สัน สำหรับวิชาการทหารทรงศึกษาในสำนักหลวงรัฐรณยุทธ นายฟรานซิส ยอร์ช แพทเทอร์สัน ซึ่งเป็นครูชาวอังกฤษนั้น มีศิษย์โปรดสี่พระองค์คือ หนึ่ง พระองค์เจ้าเทวัญอุไทยวงศ์ สอง เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ สาม สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรส และ สี่ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ทั้งสี่พระองค์นี้ล้วนเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า พระองค์เจ้าดิศวรกุมารเป็นศิษย์โปรดของครูชาวอังกฤษ เพราะว่าทรงเรียนดีและตั้งพระทัยในการเรียนสม่ำเสมอ ความที่เป็นที่โปรดปรานนี้ เมื่อครูแพทเทอร์สันได้เข้าถวายพระอักษรสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเวลาค่ำ พระองค์เจ้าดิศวรกุมารก็ได้เป็นผู้นำครูเข้าเฝ้าทุกๆวันด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์จะทรงศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อการแต่งหนังสือ จึงโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าดิศวรกุมารเป็นพนักงานนำครูสอนภาษาอังกฤษเข้าเฝ้ายามค่ำ ด้วยเพราะทรงทราบดีว่าพระอนุชาพระองค์นี้สนิทชิดใกล้กับครูเป็นพิเศษ ในเวลาที่ครูอังกฤษสอนถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรัสถามถึงการเล่าเรียนของพระองค์เจ้าดิศวรกุมารว่าเป็นเช่นใดบ้าง นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระอนุชาทูลตอบเรื่องต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ โดยที่พระองค์ตรัสถามเป็นภาษาอังกฤษ นับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งเสริมให้พระองค์เจ้าดิศวรกุมารทรงเชี่ยวชาญแตกฉานในภาษาอังกฤษไม่น้อย พระองค์เจ้าดิศวรกุมารทรงเป็นพระอนุชาที่สนิทใกล้ชิดในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมากเป็นพิเศษ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชก็โปรดให้พระองค์เจ้าดิศวรกุมารตามเสด็จและรับใช้ใกล้ชิด ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคต พระองค์เจ้าดิศวรกุมารได้ทรงเข้ารับราชการในเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ผู้เป็นสมเด็จพระเชษฐาธิราชต่างพระชนนี สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงแม้ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยอันงดงาม เปี่ยมพระเมตตานัก พระองค์ทรงอบรมสั่งสอนพระอนุชาองค์นี้ในความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์และโบราณคดี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงแก่พระชันษากว่าพระองค์เจ้าดิศวรกุมารประมาณเก้าปี ในขณะทรงพระเยาว์ พระองค์จะทรงเป็นสมเด็จพระเชษฐาธิราช ที่ทรงพระเมตตาพระอนุชาทั้งปวงเป็นอย่างยิ่ง เคยโปรดที่จะเล่นกับน้องๆอย่างเป็นกันเอง และเป็นที่รักเคารพของบรรดาน้องๆเสมอ ตราบจนเมื่อต้องขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ห้า แห่งพระราชจักรี ตราบนั้นเองที่เจ้านายพี่น้องต่างก็เกิดความเกรงพระบารมี ด้วยเพราะต่างก็ทรงคิดว่าเจ้าพี่เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว เท่ากับเป็นสมมติเทพ เป็นเจ้าชีวิต มีพระราชสิทธิ พระราชอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน บรรดาพระอนุชา พระขนิษฐาทั้งปวงจึงเกรงกลัว มิกล้าเข้าเฝ้าแหนอย่างสนิทสนมดังเคยแต่ก่อนมา ความสัมพันธ์เป็นกันเองระหว่างเจ้านายพี่น้องของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง คงจะเป็นไปในภาพแห่งความอบอุ่นสนุกสนานกันยิ่งนัก ดังปรากฏในบันทึกเรื่องความทรงจำของพระองค์เจ้าดิศวรกุมารตอนหนึ่งมีดังนี้ สมัยเมื่อได้แก้ไขประเพณีในราชสำนัก เมื่อเสด็จกลับจากสิงคโปร์นั้น เจ้านายเด็กๆ พวกฉันยังตามเสด็จอยู่เสมอๆ ถ้าไม่ถูกไล่ในเวลามีเข้าเฝ้าแหน แทนก็ได้นั่งเก้าอี้สนุกดี เวลาเสด็จทรงรถเที่ยวประพาสในตอนบ่าย ก็ดอดขึ้นรถที่นั่งรองไปตามเสด็จ ถึงเวลาค่ำเมื่อเสวย ถ้าวันไหนคนนั่งโต๊ะขาดจำนวน ก็โปรดให้มาเรียกพวกเด็กๆไปนั่งเก้าอี้ที่ว่างได้ กินโต๊ะและได้กินไอศกรีมก็ชอบ ไอศกรีมเป็นของวิเศษในเวลานั้น ความสนิทใกล้ชิดระหว่างสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง มิได้เป็นไปในลักษณะความสัมพันธ์ฉันพี่น้องเท่านั้น แต่หากยังเกี่ยวโยงไปถึงราชกรณียกิจราชการงานเมืองอีกด้วย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงปฏิบัติงานต่างพระเนตรพระกรรณในวาระสำคัญมากมายหลายครั้ง ดังเช่นครั้งหนึ่ง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทำหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์ นำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยไปถวายยังราชสำนักต่างๆในยุโรป ครั้งนั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงมีพระชนมายุเพียง ยี่สิบเก้า พรรษา เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง เสด็จประพาสเมืองไทย และเมื่อเสด็จกลับจากพระราชวังบางปะอิน สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีรับสั่งให้กรมพระยาดำรงราชานุภาพเข้าเฝ้า แล้วทรงตบพระขนองพระอนุชา พร้อมกับตรัสแก่พระเจ้าซาร์ว่า ฉันหม่อมฉันจะให้ดำรงไปเฝ้าเยี่ยมตอบแทนตัว เมื่อมีรับสั่งเช่นนั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงตกพระทัยไม่น้อย ด้วยเพราะมิทรงรู้มาก่อนล่วงหน้า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระอนุชาทรงเลือกคณะผู้ตามเสด็จเอง ซึ่งโดยมากจะอยู่ในข้อพระราชพิจารณาว่าควรมีมารยาทงาม รูปงาม สติปัญญาเลิศ เพื่อเชิดชูภาพลักษณ์ของแผ่นดิน และสามารถนำสิ่งดีๆ กลับมาพัฒนาบ้านเมืองของเราได้อย่างไม่เสียเที่ยวในการเดินทางไกล วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เสด็จออกจากพระนครไปยังทวีปยุโรป ได้ทอดพระเนตรความเจริญในด้านต่างๆของนานาประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา เมื่อเสด็จกลับจากภารกิจครั้งนี้ เจ็ดวันต่อมา พระองค์ก็ได้ทรงรับพระบรมราชโองการอันมิคาดหมาย สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเกล้าให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ รับตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงรีบเข้าเฝ้ากราบทูลด้วยความที่ยังไม่มั่นพระฤทัยว่าจะทรงทำหน้าที่นั้นได้เต็มความสามารถ ประกอบกับยังทรงมีพระประสงค์จะศึกษาให้สำเร็จตามโครงการที่ทรงจัดเตรียมไว้แล้ว สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงมีพระราชดำรัสว่า ดำรง ฉันเชื่อว่าเธอจะทำการศึกษาได้สำเร็จ แต่บัดนี้บ้านเมืองอยู่ในอันตราย ถ้าเราตกเป็นข้าเขาอื่น การศึกษาที่เธอรักจะอยู่ที่ไหน ใครเขาจะเป็นนาย เขาก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามพอใจเขา เรามาช่วยกันรักษาชีวิตของประเทศไทยจะไม่ดีกว่าหรือ ถ้าเธอติดขัดอย่างไรก็มาปรึกษาฉันได้ ด้วยพระราชดำรัสอันลึกซึ้งเช่นนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงทรงรับการ ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในช่วงวิกฤตการณ์ รศ. ร้อยสิบสอง เมื่อทรงรับหน้าที่แล้ว พระองค์ได้ทรงมีพระดำรัสแก่ข้าราชการกระทรวงมหาดไทย โดยแฝงข้อคิดและปรัชญาการทำงานไว้ด้วยดังนี้ การเลือกใช้คนให้เหมาะแก่ตำแหน่ง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เป็นนายคน การที่จะรู้ว่าถูกหรือผิดนั้น จะต้องขยันเอาใจใส่อยู่เสมอ ว่าผลงานที่เขาทำนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเขาทำได้ดี ก็ต้องยอมให้ว่าเป็นความดีของเขา เราจะรับเอาไว้แต่เพียงว่าเลือกคนถูก ถ้าเขาทำผิด เราต้องรับเสียเองว่าเพราะเราเลือกเขา เขาจึงมีโอกาสทำผิด ทั้งนี้อำนาจอยู่ที่ไหน ความรับผิดชอบต้องอยู่ที่นั่นด้วย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงให้ข้อคิดแก่ข้าราชการในสังกัดอย่างเฉียบคมเสมอ ดังเช่นครั้งหนึ่ง มีข้าราชการเทศา มาทูลลาเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ พระองค์ตรัสว่า เจ้าคุณ อำนาจอยู่ที่ราษฎรเชื่อถือ ไม่ใช่อยู่ที่พระแสงศัสตรา จะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเจ้าคุณทำให้ราษฎรเชื่อถือด้วยศรัทธาแล้ว ไม่มีใครถอดเจ้าคุณได้แม้แต่ในหลวง เพราะท่านก็ทรงปรารถนาให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขเช่นเดียวกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงรับใช้สนองพระราชประสงค์ด้วยความวิริยะอุตสาหะและจงรักภักดี จึงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยยิ่งนัก เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง เสด็จประพาสไปยังแห่งหนตำบลใด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็จะได้ตามเสด็จไปด้วยเสมอ แม้แต่เรื่องเมืองสุพรรณ ซึ่งมีความเชื่อเดิมๆว่า หากเจ้านายพระองค์ใดเสด็จเมืองสุพรรณแล้ว จะเกิดเรื่องไม่ดี เพราะเทพารักษ์หลักเมืองสุพรรณไม่ชอบเจ้า ความเชื่อตามคติโบราณนี้ยังผลให้มิเคยมีเจ้านายพระองค์ใดเสด็จเมืองสุพรรณมาก่อน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กราบทูลเชิญเสด็จประพาสเมืองสุพรรณในปีหนึ่ง เพื่อให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรการปกครองหัวเมืองที่จัดใหม่ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจึงตรัสว่า ฉันก็นึกอยากไป แต่ว่าไม่บ้านะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าไปเมืองสุพรรณหลายปีแล้ว ก็ยังรับราชการสนองพระเดชพระคุณอยู่ได้ หลังจากนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจึงเสด็จประพาสเมืองสุพรรณบุรีตามคำกราบทูลเชิญ ในความสัมพันธ์อันสนิทชิดใกล้นี้ยังปรากฏในครั้งที่มีการประชุมและเลี้ยงพระราชทานสมุหเทศาภิบาล ซึ่งจัดขึ้นปีละครั้ง ในปีหนึ่ง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีพระราชดำรัสพระราชทานพระบรมราโชวาทว่า พระมหามงกุฎสง่างามด้วยประดับเพชรนิลจินดามีค่าฉันใด ข้าราชการที่อุตสาห์พยายามช่วยกันทะนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญสุข ก็เปรียบเสมือนเพชรนิลเครื่องประดับพระมหามงกุฎฉันนั้น ด้วยการเปรียบเปยว่าข้าราชการเสมือนเพชรประดับมงกุฎกษัตริย์นี้เอง ทำให้มีข้าราชการเหน็บแนม สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้ได้ยินชัดเจนซึ่งหน้าว่า นั่นไงเพชรประดับมงกุฎ แม้จะเป็นการค่อนขอดหรือด้วยเหตุใดก็ดี แต่ก็กล่าวได้ว่าพระองค์คู่ควรแล้วกับคำอุปมาดังเพชรนิลประดับพระมหามงกุฎของพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยเพราะพระองค์ทรงประกอบคุณความดีต่อแผ่นดินอย่างใหญ่หลวง ตลอดพระชนชีพของพระองค์ นอกจากงานแผ่นดินแล้ว แม้ในการส่วนพระองค์ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็ยังทรงรับใช้สนองพระเดชพระคุณ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงด้วยพระทัยถวายความจงรักภักดียิ่งชีวิต สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจึงทรงรักพระอนุชาพระองค์นี้ จนมิอาจพรรณนาได้ พระองค์ทรงเปรียบความผูกพันอันแน่นแฟ้นนี้ว่าเสมือนแต่งงานกันมานาน ดังที่ปรากฏในข้อความจารึกแผ่นงาบนพระบรมรูปของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีดังนี้ ณ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน รศ. หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถึงห้องนี้ ถอดพระธำมรงค์จากนิ้วพระหัตถ์แล้วมีรับสั่งว่า ดำรง เธอกับฉันเหมือนกับได้แต่งงานกันมานานแล้ว ขอให้เธอรับแหวนวงนี้ เป็นแหวนที่ฉันได้ใส่อยู่เองไว้เป็นของขวัญวันเกิด กับรูปที่ฉันถ่ายเมื่ออายุเท่าพระพุทธเลิศหล้า อันนับว่าเป็นสวัสดิมงคล ขอให้เธอมีความสุขความเจริญมั่นคง และขอให้อายุยืน จะได้อยู่ช่วยรักษาแผ่นดินต่อไป เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในปีนั้น ทรงได้รับพระราชทานพระธำมรงค์และพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมพระพรมงคลดังนี้ จึงทำให้เป็นที่ประจักษ์ได้ว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงรักและผูกพันกับพระอนุชาพระองค์นี้ยิ่งนัก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นกำลังสำคัญในการบริหารแผ่นดิน พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ในด้านการศึกษา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงสนองพระราโชบายด้วยการบริหารและจัดการการศึกษาของชาติ โดยให้เยาวชนได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียน ซึ่งแต่เดิมนั้นเยาวชนชาวบ้านจะได้รับการศึกษามากนัก ลูกหลานผู้มั่งมีก็ได้เล่าเรียนในบ้านหรือตามวัดบ้านเท่านั้น เมื่อมีพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาเป็นกรมหมื่น ในคำประกาศได้ปรากฏคำสรรเสริญพระเกียรติดังนี้ ภายหลังได้รับพระกระแสพระราชดำริและพระบรมราชโองการการให้ตั้งโรงเรียนสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลเข้ารับราชการ ตลอดจนโรงเรียนราษฎร์ ก็ทรงพระอุตสาหะดำริตริตรองจัดตั้งโรงเรียนแล้วตรวจตราให้การเล่าเรียนแพร่หลายกว้างขวางขึ้น จัดการให้มีการสอบไล่หนังสือนักเรียน ซึ่งไม่ได้เคยมีมาแต่ก่อน จัดการทั้งปวงให้เป็นคุณประโยชน์แก่แผ่นดินและตัวผู้ซึ่งเล่าเรียน และเป็นเกียรติยศในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญขึ้นโดยลำดับจนถึงทุกวันนี้เป็นความดีความชอบเป็นอันมาก ในพระราชกรณียกิจด้านการศึกษานั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงปรับปรุงให้เกิดความพัฒนาขึ้นตลอดเวลา ตั้งแต่การวางระเบียบราชการของกรมการศึกษา การเตรียมข้อสอบราชการ การจัดห้องสมุด ห้องอ่านหนังสือ การจัดเจ้าพนักงานตรวจตราโรงเรียนตามหัวเมืองต่างๆ และในพระนคร ในด้านมหาดไทย ช่วงที่เป็นยุคล่าอาณานิคมของชาวตะวันตก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็ได้ทรงปรับการปกครองแบบใหม่ ริเริ่มกิจการใหม่ๆเป็นอันมาก มิว่าในด้านการคลัง ด้านการสาธารณสุข กลาโหม กรมศิลปากร ด้านศิลปวัฒนธรรม ทุกๆด้าน พระองค์ล้วนทรงรับพระราชภาระ และมีส่วนร่วมในการปรับปรุงทั้งสิ้น แม้แต่ประเพณีการพิมพ์หนังสือเผยแพร่ในงานกุศลต่างๆ เช่น งานมงคล งานศพ ที่ไทยเรายังปฏิบัติตราบวันนี้ ก็เป็นความริเริ่มของพระองค์ เช่นเดียวกับเรื่องออกโฉนดที่ดิน การตั้งกรมพยาบาล เป็นต้น ในส่วนพระองค์แล้ว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นทั้งปราชญ์และกวีของแผ่นดิน ที่ชาวไทยถวายพระนามว่า พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย พระองค์โปรดการนิพนธ์หนังสือ ตำรับตำราต่างๆ มิว่าจะเป็นในเชิงวรรณคดี กวีนิพนธ์ หรือพงศาวดาร จดหมายเหตุต่างๆ มากมายมหาศาล ผลงานของพระองค์คือ ขุมปัญญา และแหล่งข้อมูลอันหาค่ามิได้ ที่ทำให้พวกเราได้ทราบถึงเกร็ดต่างๆ จนถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทยอย่างละเอียดยิ่งกว่าตำราใดๆ พระเกียรติคุณของพระองค์เป็นอเนกอนันต์ต่อแผ่นดิน ตราบถึงปัจจุบันและอนาคตกาล แม้พระแม้องค์การสหประชาชาติยังเทิดพระเกียรติพระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลกในวโรกาสครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งวันประสูติ หรือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า พระอนุสรณ์สถานเฉลิมพระเกียรติของพระองค์คือ หอสมุดดำรงราชานุภาพ ณ ถนนหน้าพระธาตุ และหน้ากระทรวงมหาดไทย มีพระอนุสรณ์ของพระองค์ประดิษฐานอยู่เป็นที่เคารพบูชาของชาวไทย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นต้นราชสกุลดิศกุล โดยทรงมีหม่อมทั้งหมด สิบเอ็ด คน และทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด พระองค์ เป็นชาย สี่ องค์ เป็นหญิง ยี่สิบสาม องค์ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เริ่มประชวรด้วยโรคพระหทัยมาตั้งแต่เดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จึงเสด็จกลับมารักษาพระอาการประชวรในประเทศไทย หรือก่อนหน้านั้นทรงประทับอยู่ ณ เกาะปีนัง ภายหลังจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระอาการทรงและทรุดเรื่อยมา จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบหก ที่วังวรดิศ ถนนหลานหลวง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ สิริรวมพระชันษา แปดสิบเอ็ด ปี อนึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงมีพระโอรสสืบราชสกุลคือ หม่อมเจ้าจุลดิศ ดิศกุล ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โต เป็นนายทหารม้าราชองครักษ์ และองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่เจ็ด พระนัดดา คือ หม่อมราชวงศ์สังขดิษฐ์ ดิศกุล อดีตเอกอัครราชทูต ณ ประเทศมาเลเซีย สหพันธรัฐสวิส และนครรัฐวาติกัน มีพระปนัดดา ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าสืบตระกูล และดำรงรักษาวังวรดิศคือ หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม จังหวัดเชียงใหม่ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล มีบุตรชายสืบตระกูลคนเดียวคือ นายวรดิศ ดิศกุล ณ อยุธยา ปัจจุบันเป็นนักศึกษาหลักสูตรปริญญาเอกทาง อินโนเวชั่น แมเนจเมนต์ ผู้มีศักดิ์ลำดับเป็นทายาทชั้นลือของพระองค์ท่าน